สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชมีแบ่งโชคเก้าชั้นนะคะ ซึ่งต้นแม่เป็นลูกไม้สีสวยสีชมพูนะคะ ส่วนพ่อเป็นสยามไดมอนด์นะคะนุชจะให้ไปลุ้นด่างนะคะลุ้นด่างลุ้นสีนะคะ นุชมีอยู่ที่3กระถางนะคะ3กระถางกระถางละ450 บาทนะคะ450 บาทส่งฟรีนะคะ มีให้อยู่ที่3กระถางเท่านั้น นุชขึ้นต้นพ่อต้นแม่ให้นะคะ ส่วนต้นลูกที่นุชแบ่งนะคะ นี่คือกระถางที่1นะคะ ตอนนี้โทนของน้องจะออกสีแบบนี้นะคะ กระถางละ450 บาทค่ะ กระถางที่2นะคะ กระถางที่2จะเป็นโทนแบบนี้นะคะ กระถางที่2จะเป็นโทนแบบนี้เลย ลุ้นด่างลุ้นสีนะคะ ต้นแม่เป็นลูกไม้สีสวย สีชมพูพ่อเป็นสยามไดมอนด์นะคะ ตัวรองท็อปนะคะ กระถางที่3เป็นฟอร์มแบบนี้นะคะ ให้ไปลุ้นด่างลุ้นสีนะคะ ให้ที่กระถางละ450 บาท ถ้าสนใจกระถางไหนนะคะ สามารถโทรหานุชได้เลยนะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ นุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ